เจอพรรคก้าวไกลหาเสียง เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับ
ค่ะเลือกตั้งได้แล้วใช่ไหม
ครับผมเป็นคนลาวครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าติดตามอยู่ครับ
อ๋อ
ติดตามพรรคนี้อยู่ครับ
อ๋อ
ครับผม
เราเบญจาวิภานะครับ
อ่า อ๋อ
เป็น
มันมีให้ถ่ายรูปพร้อมเนี่ยโอ้ผมเคยเข้ามาด้วยนี่
สี่แยกถนนคนเดินนะ
อารมณ์แบบยุคอเจ้าอะนะ นี่เขามาโซนถนนคนเดินแล้ว แล้วตากับยายสรุปอยู่ใส่ ตากับยายอยู่ใส่ตอนนี้
ฮัลโหล
คนโคตรหลายเลย ตอนค่ำน่าจะหลายกว่านี้ เบิ่งหั่นนี่ มีแต่แนวไปตาแซ่บไป โอ้ปลานิลเผาก็มี
เลือกกันก่อนจ้าอร่อยยันก้างทุกตัวด้านนี้เลย
โอ้โห
ก็อุดหนุนได้นะครับในส่วน
มาทางนี้เนาะ เดี๋ยวยางมาทางนี้เอา
ผ้าพันคอนี้เป็นพิมพ์ลายนะครับลายใบไม้นะครับลายใบไม้
แต่ว่านั่นขึ้นอยู่วะ
ก็อุดหนุน
มาอีกเอ้ยขึ้นอยู่วะ
ขอความร่วมมือนะครับ
ขึ้นอยู่
ขยะนะขยะในมือนักท่องเที่ยวนะครับนำ
เต็มหลอดเลยพี่ไม่เต็มหลอด
เออ
ทิ้งท่านฝากพ่อค้าแม่ค้าเราทิ้งได้ทุกๆร้านเลย
เดี๋ยวพามาหารอเบิง เฮ้ยอเล็ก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 เดี๋ยวนะ
ในช่วงนี้ถนนคนเดินนะครับมองไปแล้วไม่สวยงาม
เดี๋ยวนะค่อยๆเดี๋ยวนะ
นะครับ นะ
ค่อยๆค่อยๆ
ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเลยนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าบรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศดีแล้วก็โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานะครับ
อะไรกัน
มากี่คนครับ เอาละ <laughs> มากี่คนนี่สี่คน
มานี่แหละ แค่นี้แหละไปกินข้าวมา
อ๋อ
ฉันคิดถึงเธออยู่เพราะว่า
อะไรนะ
บังคับให้อเล็กกินข้าว
อ๋อ <laughs> โอเคไป เดี๋ยวผมไปเดินก่อน หาซื้ออย่างกินจังหน่อยเนาะ หิวข้าวอะ กินขนมเซเว่นยังไม่อิ่มเลย
ก็ในส่วนของบรรยากาศการแสดงนะครับ ช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับบริเวณ
อ๋อ มันมีให้ถ่ายรูปพร้อมเนี่ย
สี่แยกถนนคนเดินนะครับ 18 นาฬิกานักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสบรรยากาศการแสดงได้นะครับนะ
เดี๋ยวจะมาค่อย ถ่ายอยู่นี่ได้บ่
18 นาฬิกา
บ่ถ่ายแล้วปะ มันมีเงื่อนขึ้นไปได้บ่เนี่ย ขึ้นได้เหรอขอขึ้นได้บ่ โอ้บ่เคยเข้ามาเลยนี่ บ่เคยเข้ามาเลย อ๋อ ยุคเก่าๆเลย ยุคไหนยุค90บ่ คิดว่ายุคไหนเลย เทศบาลภาพเก่าเมืองเขมราฐ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คืออย่าง
นะฮะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้แมป
มา สัมผัสบรรยากาศ ถนนคนเดินนะครับถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐธานี
แผนที่ท่องเที่ยวชุมชน เขมราฐธานี
เราจัดเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เลยนะฮะโอ้
บ่อนที่เฮาอยู่แม่นจุดนี้
นักท่องเที่ยวนะครับ
บ่อนที่เฮาอยู่ โอเค มาขึ้นมาเทิงมา
ขอบคุณ เจ้าที่กองคลังนะฮะจัดเก็บนะครับ จัดเก็บ
ต้องได้ปลดเกิบบ่นี่
เก็บอย่างเดียวนะครับเก็บอย่างเดียว โอ้ยเก็บสองจุดเก็บเดียวเก็บ
ข่อยบ่แน่ใจว่าเขาให้ปลดเกิบบ่ เอาปลดเกิบซะเนาะ โอ้
เดี๋ยวเราจะดูสมุนไพรเย็นนี้นะครับ
อารมณ์แบบ ยุคอเจ้านะ
ให้หมดนะครับเอาไว้ให้หมดแล้วกลับมา
โหเดี๋ยวเขานั่งได้บ่เขานั่งได้บ่นี่เฮ้ย
ไม่หมดนะครับ
บ่กล้านั่งว่ะเอาวะ ไปก่อนละ โอ้โหเฮ้ยแม่นาคพระโขนง พี่มากมาแล้ว
ก็ ฝากอุดหนุนนะฮะสินค้า
<laughs>
พ่อค้าแม่ค้านะฮะถนนเดินนะครับ
คิดถึงหนังนะเนาะหนังแม่นาคพระโขนงอะนะ
ใจนะครับ ก็
ไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
วันนี้มานี่
ปัจจัยนะครับอีกหนึ่งที่ต่อนะที่ร่วมขับเคลื่อนถนนคนเดินนะครับนอกเหนือจากหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลเขมราฐนะครับถือว่าเป็น
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พิมพ์ดีด
องค์กรหลักนะในการขับเคลื่อนถนนคนเดินแล้วก็มีหน่วยงาน หลายๆภาคส่วนนะครับทั้งในระดับจังหวัดในระดับอำเภอ
ไป อยู่นี่ก็มีว่ะ
แล้วก็ขอบคุณส่วนราชการนะครับในอำเภอเขมราฐ
โอ้ ดาบ เงา
ทางเจ้าที่
นี่
อำนวยความสะดวกนะครับเจ้าที่
อันนี้น่าจะเป็นตำรวจบ่
อปพรนะครับ
ตำรวจหรือทหาร
เจ้าที่จากสถานีตำรวจภูธรเขมราฐนะครับ
แบตก็จะหมดละ
ดูแลคุณภาพชีวิตให้กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เจ้าที่จากหน่วยงานอื่นนะครับมาดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ไป ลงมาเล่นทะลุมา
ที่ เขมราฐนะครับถนนคนเดินถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐธานีนะครับ เนี่ยขยะปลิวมาอีกแล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าแบตคอยสิเบิดเดี๋ยวคอยสิเปลี่ยนเป็นอันใหม่น่าจะใช้บ่ได้แล้วน่าจะถ่ายบรรยากาศทั่วไปเด้อ
ครับ นี่ร้านไหนนี่ร้านก๋วยจั๊บนะฮะก๋วยจั๊บนี่ด้านหน้าเรานี่
สากไม้ไปนำ
นะ
โอเคเดี๋ยวพามาเบิ่งตลาด แต่ว่าไม้ อันนี้คือใช้บ่ได้แล้ว แบตกล้องสิเบิดก็เลยสากกล้องก่อน
เอา ร้านเคฟกับทำเป็นหน้าคุณครูได้ไหมทำเป็นหน้าคุณครูได้ไหม เห็นมันงามคุณหนาคุณครูนี่นะ โอ้ได้โอ้มือสั่นเลยพ่อค้ามือสั่นเลยตายแล้ววันนี้
มีแต่ว่าสิพาเบิ่งบรรยากาศทั่วไป
พี่ดา มือสั่นแล้วพ่อค้า
เราหาซื้ออะไรกินสักหน่อยไหม
ได้ฝากได้นะครับร้านเคฟนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ
ลูกละ 5 บาท 5 บาทใช่ไหมครับ
ชิ้นละ5 บาท
ตาม
ชิ้นละ5 บาท
MV นะครับของ
ชิ้นละ 5 บาทครับ
คุณครูนะครูอินเนาะ
10 ฟรี 1ครับ
10 ฟรี 1
คุณอินนะฮะคุณอิน
50 เลย50เป็น50ไม่เป็นไรเอา5 มีอย่างมันนี่มีปูอัดหมึก
เป็นคุณครูนาฏศิลป์นะครับ
ไส้กรอกชีส สาหร่ายไข่กุ้ง เอาสักสี่เนาะ เอาสักสี่นะครับ เท่าไหร่ครับ
ก็ โอ้นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมานะครับเห็นหลายท่านนะถือ โอ้สินค้านะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนพ่อค้าแม่ค้านะครับฝากอุดหนุนนะครับร้าน ผัดไทยในบูบูนะครับผัดไทยในบูบูนี่อร่อยนะครับ20 บาทเองนะฮะ ร้าน หอยทอดน้องบอสนี่ น้องบอสหรือว่าจะเป็นร้านเจนานาข้าวจีคุณตา
ซิมเลย
อุดหนุนได้นะครับอาหารอร่อยนะครับอาหารอร่อยทุกร้านเลยหรือว่าจะเป็น
อันนี้
ลูกชิ้นยืนกินนี่มาใหม่ล่าสุดเลย
ทาโกยากิ
ลูกชิ้นยืนกินนะครับลูกชิ้นยืนกินจากผู้ได้รับนะครับติดกับร้านจำหน่ายเคสโทรศัพท์มือถือนะครับ
ตากล้องตากล้อง ไงตากล้อง อ่ะ แซ่บหลาย ถ้ามาเขมราฐอะไรเป็น signature เขมราฐนี่คืออะไร
ถนนคนเดินใช่ครับ
เสื้อผ้าป่ะ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าพวกนี้
รู้ว่าเสียงได้ยินอยู่บอกเพราะว่าไมค์เขาบ่มีนะ
โอ้นี่
ตอนนี้23 องศา
มาเต็มร้านแล้วเนี่ยเต็มร้านนี่เป็นพนักงานนะครับพนักงานนะไม่ใช่แค่กินนี่แหละกินนี่แหละพี่ดา
อยู่อุบล 23 องศา แต่ว่ากลางคืนจะมา19 องศา หนาว
อ่ะ บัวเองที่เกิดขึ้นสโลแกนเขาขึ้นกินไปก่อน โอ้นี่เป็นปักธงเลยปักธงลบเลยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับที่หน้าร้านท่านผอนรงค์นะครับ
เททาโกยากิ
มันขายของผมเนี่ยไปกับว่าท่านเห็นอยู่คนเพราะท่านส่งของมันมาอ่านบรรลุได้
อยากจะมาบนที่ว่าเขาเจ้า แสดงอะไร
ฮะ
ฟ้อนรำมามีอยู่บ่อน
อร่อยนะฮะ
มีอยู่
ที่เขาเจ้าฟ้อนรำมันอยู่บ่อนไหน
6 โมง 6 โมงอยู่ข้างหลังเลยมาแล้ว
เลยมาแล้วบ่
แม่นบ่แม่น
สุดแล้วบ่นี่
ยังนะไปอีก
ลงมาน้ำของบ่น่ะ
บ่ถึงบ่ถึง
มาฮอดทางนี้ก็สุดทางแหละสุดเขตถนนคนเดินแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับก่อน กลับไปทางนั้นก่อน
จะรำประมาณ10 เพลงนะครับจะรำประมาณ10 เพลง
พวกเค้กหวานก็มี
วันนี้เสาร์นี้
เคฟเย็น
ได้เหลือประมาณ5 เพลงนะครับ
เคฟเย็นบ่เคยได้ยิน
โอ้น้องพลอยนะครับมาในทีม
สีสันสวยงามเลย
ชุดคู่นะครับชุดคู่นะน้องพลอยของกระผมมาขาย
เคฟเย็นไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย
โอ้
เป็นเคฟที่แบบ
ยคุณพ่อหรอก
กินแล้ว
หมายถึง
ขนมหวานน้องพลอยไป
มันเย็น
ไอศครีมใช่ไหม
ไหนขนมหวานน้องพลอย
ใช่มันเย็นมาก
ไอศครีมเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
มาในทีมถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับพรีเวดดิ้ง
เนี่ย พวกกระเป๋างาน handmade บ่ handmade บ่เนี่ย
น่าจะ
เจอ FC ครับ FC โอเค ตอนนี้ค่อยกันเสียบไมค์เข้ามาแล้ว เสียงชัดเจนขึ้นบ่ เบิ่งก่อน ทางนี้แม่นไปฮอดไส เดี๋ยวพามาเบิ่งโซนตรงข้ามเมื่อกี้นี่ แต่บนนี้อาหารการกินหลายกว่าเนาะ อันนี้เขาเป็นหยัง
สามารถขอเพลงได้นะคะร่วมบริจาคได้นะคะ
ครับ
เป็นค่ายจิตอาสา
เป็นค่ายจิตอาสาที่จะไปโรงเรียนเบญจคามวิทยาสรรค์ค่ะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวถ่ายให้
ค่ะสามารถบริจาคหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
อันนี้ เชิญร่วมสมทบ
สื่อการเรียนการสอนนะคะ สามารถบริจาคได้นะคะ
มีแต่ว่า ผู้งามๆผู้น่าฮักหลายอยู่นี่นะ เจอพรรคก้าวไกลหาเสียง
22 ธันวาอาทิตย์หน้านี้เหลือเวลา
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ
ไม่ถึง อาทิตย์นะคะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ
พี่ครับ ขอถ่ายรูปนะครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เชิญชวนนะคะ
เจอ
เอาไปคนละใบนะคะ
พรรค ประชาชน
มีสิทธิ์เลือกตั้งได้หรือยังนะคะ
เฮ้ย
เชิญชวนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ
มา
อย่าไปเลือกคนเดียวเราชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ได้อันนี้มาด้วย
พี่ป้านะอานะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยนะคะ
พรรคประชาชน
เลือกตั้งนายกอบจรอบนี้พรรคประชาชนเราส่งเบอร์
ไป ตอนนี้แม่กำลังเลือกนายกอบจ
2 นะคะเบอร์ 2
เนี่ยท่านสส ท่านสสทุกคนนะ สวัสดีครับ ครับแค่ถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ค่ะ วันนี้ ได้ อย่าลืมนะคะ ไปเลือกเองไม่พอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเลือกตั้งได้แล้วใช่ไหม
ครับผมเป็นคนลาวครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าติดตามอยู่ครับ
อ๋อ
ติดตามผักนี้อยู่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ไป
เจอดาราเจอดารา
เจอ สสท่านสสวะท่านสส พรรคประชาชนเนี่ย บังเอิญมันนี้พอดีว่าเห็นอยู่ใน TikTok บ่คิดว่าสิมาเจออยู่นี่ กลับบ้านกัน ไม่ค่อยวะ โอเค อยู่ไทยตากับยาย ไปรษณีย์ โอเคมาตอนนี้ก็ขอปิดคลิปก่อน ไปเบิ่งมาตอนนี้ ขอบใจหลายมื้อนี้ม่วนหลายเขมราฐได้เจอท่านสสพรรคประชาชนพร้อมอีก โชคดีแห่ง โอเค